สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูผักบุ้งเปรี้ยวที่ค่อนข้างแก่นะคะ เพราะว่ามีน้องๆขอมาบอกว่าช่วยพาไปหักผักบุ้งที่โตกว่านี้หน่อย วันนี้ก็พามาหักแล้วนะคะ ขนาดนี้ลำต้นที่เป็นปล้องนะคะ ก็ยังกินได้ บางคนเขาอาจจะลอกเปลือกออก บางคนก็ไม่ต้องลอกเปลือกค่ะ ส่วนใบนั้นสำหรับคนที่ชอบใบก็หั่นแกงไปได้เลยนะคะ ไม่แนะนำให้ผัดแล้วก็ไม่แนะนำให้เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เพราะว่ามันเปรี้ยว เปรี้ยวคล้ายๆกับยอดมะขาม เหมือนกับเราเอายอดมะขามไปลวกอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันก็ไม่อร่อย ส่วนเอาไปทำแกงส้มมื้อแรกค่ะอร่อย แต่ถ้ามื้อต่อไปจะนำไปอุ่นจะเละ เละ เละกินไม่ได้เลยค่ะ อย่างแกงบอนนั้นเละแบบแกงบอนนั้นยังอร่อยยังมีเนื้อให้เคี้ยวนะคะ แต่ว่าเละของผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ย มันเละไม่น่ากิน ผักบุ้งเปรี้ยวกับรูบับสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวจะรู้จักรูบับค่ะ มันจะมีรสเปรี้ยวคล้ายๆกันเลย แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ยเป็นปล้องข้างในจะกลวง ส่วนรูบับนั้นก้านของเขามัน มัน มันจะคนละแบบค่ะ แต่ว่าความเปรี้ยวจะคล้ายกัน เนี่ยค่ะ ใบขนาดนี้กินได้ แต่ถ้าแก่กว่านี้กินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน มัน มันจะ มันไม่มีรสชาติเลย มันก็เป็นใบไม้ธรรมดา มันจะไม่เหมือนผักเลย พอโต แล้วหลังจากนั้นก็จะมีดอก เอาไว้ให้เขาออกดอกแล้วจะทำคลิปมาให้ชมนะคะ ดอกของผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ยหอมมากค่ะ น้องๆที่อยู่เมืองหนาวนั้นรู้ดีรู้จักนะคะ แต่วิดีโอนี้สำหรับน้องๆที่อยู่เมืองไทย เพราะว่าน้องเขาขอมาเพราะที่บ้านเรามันไม่มี เคยมีคนเขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าที่ไทยก็มีเขาเรียกว่าผักบุ้งควาย แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแล้วก็เป็นจัดเป็นวัชพืชซะด้วยซ้ำ เพราะว่ากำจัดยากมาก กำจัดยากมากๆเลยนะคะ มีน้องบอกว่าอยากจะได้เอาไปปลูกที่เมืองไทย ไม่เอาไปฝากหรอกค่ะ เพราะว่ามัน มันลามไวมาก แล้วก็มัน มันอันตรายค่ะ ผักบุ้งบ้านเราอร่อยกว่า ไม่มีอะไรจะอร่อยเท่าผักบุ้งนาบ้านเรา ทั้งผักบุ้งนาสีแดง แล้วก็ผักบุ้งนาสีขาว นี่แหละค่ะ เนี่ยใบใหญ่ขนาดนี้ กินไม่ได้แล้วนะคะ ที่ใบใหญ่ๆแบบที่หักมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ขนาดนี้ยังกินได้ หมายถึงปล้องเขานะคะ ส่วนใบนั้นก็แล้วแต่คนชอบค่ะ แต่ถ้า ถ้าหากปล้องใหญ่กว่านี้มันจะเป็นลายๆ กินไม่ได้แล้วนะคะ นั้นมันจะแข็ง เขาถึงบอกว่าถ้าอยากจะชิมรสชาติของผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ยค่ะ ต้องเก็บเนี่ยค่ะในช่วงเดือนนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นก็จะแก่ ช่วงนี้เวลาทำวิดีโอจะไม่พูดเพราะว่าใส่หน้ากาก เวลาพูดแล้วน้ำลายมันกระเด็นออกมาใส่หน้ากาก แล้วก็มันหายใจลำบากด้วย เพราะมันปิดปากปิดจมูก ออกซิเจนมันก็น้อยลงค่ะ ก็เลยต้องมาพูดแบบนี้นะคะ ดูสวยๆ เจอน้อยๆแบบนี้นะดีค่ะ ดีกว่าที่เจอเป็นดงเยอะๆ เสียดายที่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ เนี่ยนะ ถ้าขนาดนี้อย่ากินนะคะ มันแข็งแล้วค่ะ เป็นปล้องใหญ่เท่ากับ โห บางกอนี้เท่ากับลำไผ่เลยนะคะ <laughs> เป็นดงเลย สูงท่วมหัวค่ะ เคยทำวิดีโอเกี่ยวกับลำของผักบุ้งเปรี้ยวที่โตแล้วค่ะ เท่ากับ เท่ากับลำอ้อยดำเลย แล้วก็เท่ากับลำไผ่นั่นแหละค่ะ ที่แห้งๆนั่นน่ะคือซากตั้งแต่ปีที่แล้ว เสียดายไม่ได้พาไปดูตรงอีกที่หนึ่งที่ตรงป่าเห็ดที่มีเป็นป่าใหญ่ค่ะ ช่วงนี้ไม่กล้าเดินทางไปไหน เยอะมากแล้วก็หน่อสวยๆทั้งนั้นเลย อันนั้นก็เคยทำวิดีโอของปีที่แล้ว แต่คนละช่องนะคะ เพราะว่าช่องนี้เพิ่ง เพิ่งจะ เพิ่งจะทำค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ สงสัยจะไม่ชอบดูคลิปเก็บเห็ดแล้ว ยังมีคลิปเก็บเห็ดอีกเยอะ สงสัยจะไม่ชอบดู ถ้าไม่ชอบดูจะไม่ลงคลิปเก็บเห็ดนะคะ <laughs> อาจจะเก็บแต่ผักก็ได้ แต่ถ้าหากยังอยากดูเก็บเห็ดอยู่ ยังมีคลิปที่เก็บเห็ดอีกเยอะเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้ายังอยากชมอยากดูคลิปที่ป้าเก็บเห็ดก็บอกมาได้นะคะ ป้าจะเอาลง เอาคลิปเก็บเห็ดมาลงให้ดูต่อไปค่ะ นู่นนะ ดูใบเขาสิ ฝั่งตึกฝั่งนั้นเป็นฝั่งแมนฮัตตันนะคะ มันไม่มีใครเก็บ น้อยๆแบบนี้ค่ะ เก็บสนุก มัน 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 มันจะมี มันจะสนุกกว่าที่ไปเจอเยอะๆค่ะ นี่ขนาดแค่นี้ยังเก็บไม่หมดเลย ก็ดูสิคะ มันกินไม่ทัน กินไม่ทันเพราะว่า กินเพื่อ เพื่อรู้ เพื่อชิมเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ค่อยเก็บมากิน ทำแกงใส่เห็ดไปครั้งเดียว สองครั้งค่ะ ทำแกงใส่เห็ดไปสองครั้ง